ปะ ไม่นอนกันหรอให้ด้วยคนเชอรี่ ง่วงแบบใด ขออาบน้ำอะไรเมื่อกี้ไปอาบมาแล้วไม่ใช่เหรอมิยู ง่วงแบบใดก็ได้นั้นมิยูอยู่ก่อนมิยูไปอาบน้ำเอ็นนั้นเชอรี่อยู่ก่อนมิยูไปอาบน้ำ อุ้ยแดงไปอะ <laughs> มีอยู่เดินโดนเชอรี่แล้วเป็นไงล่ะ ทุกอย่างมันขึ้นมากองกันอยู่ตรงนี้แหละ ตอบแทนวันนี้ที่ฉัน วันนี้ดีใจที่แอดอยู่ครบ นอนกันหรือยัง นอนกันหรือยัง ลังกันหรือรอน ลังกันหรือรอน ลองกันหรือลัง ลองกันหรือลัง <laughs> ได้ทีเอาใหญ่ พอเอ็นอันนี้พยายามชื่อจังนะ ตื่นแล้วครับ พี่แพนไม่ได้มาหรอแป๊บนึงลองเช็ดกล้องก่อน พี่แพนยังไม่ได้ขึ้นหรอ ปีเตอร์แพน เธอต้องหยุด อารมณ์แม่ฝากลูกไว้กับเด็กเกเร ใครเป็นเด็กเกเร ใครคือคนที่เป็นเด็กเกเร ขึ้นจำนวนแล้วครับ เอ้า จริงปะ ขึ้นตอนไหนอะ ทำไมหนูกดหนูหาตอนที่หนูหาคน ไม่เห็นชื่อพี่แพนเลย จังหวะปีเตอร์แพน ทุกคนห้ามหรอปีเตอร์แพน ไม่ละผิดกับใครไม่ผิดผิดกับพี่ปื้มอะ เข้าใจครับ เข้าใจอะไรคะ ทำไมพี่ไม่ขอมาล่ะคะ เปิดเพลงหนึ่งเม็ด You don't love you no more อย่าพิมพ์เดี๋ยวพี่แพนรู้ หนูไม่รู้ว่าพี่แพนมาพี่การสะดวกไหมทุกคน คือบางทีเขามาไลฟ์กับแฟนคลับไงอะว่าไม่กล้าขอ แซวเล่นครับ วันนี้ปวดตาเลยขึ้นแบบเดียว โอเคค่ะ พักผ่อนนะคะ พักผ่อนที่ไม่ใช่พักนอนเล่น TikTok ต่ออะ งานร้องเพลงต่ออยากฟังหนูร้องเพลงเหรอ ปวดตาเล่น TikTok ต่อเลื่อนต่อก็ไม่ทำให้หายปวดนะคะ ถ้าลงแล้วก็ต้องนอน จริงๆแล้วนะครับ แต่มันขึ้นแนะนำมันในฟีด ก็เลยเข้ามาดูเหรอคะ เลยกดปิด จะเอาไง ที่ตัวเองไม่เคยพูด ไม่ได้เป็นหมอแต่เป็นหมา ถ้าพี่แพนเป็นคนอย่างนี้วะ <laughs> ทุกคน Q&A กับแฟนคลับก็ได้ Q&A อะไรดีคะแม่แม่ พี่แพนพูดเก่งกว่าไหนๆอีกอะไรนะ นักเรียนคีย์บอร์ดต่อหน้าไม่กล้าบอก พี่แพนไม่ทุกคนพี่แพนไม่ใช่คนดี ต้องมีคนแบบนี้บ้าง ตอนนี้ทุกคนสงสารหนูได้หรือยัง ไม่ใช่สงสารพี่แพน ไปพัทยาวันที่21เย็นค่ะ เลิกงาน ห้าใครบอกให้รีวิวแอดมิน เคย Q&A ไปแล้วค่ะ
You gotta let go. Maybe it's too late to
สงสารตั้งแต่ไลฟ์กับพี่แพนครั้งแรกแล้ว ตอนแรกไม่มีใครสงสารครั้งแรกก็ไม่มีใครสงสารพี่แพนเลยเหรอ แสดงว่าอาการออกชัด
Maybe I'm incapable of it.
เงียบๆแต่ช็อต feel ใช่ปะ รีวิวฉันตรงๆอีกรอบ ขอรีวิวฉันตรงๆอีกรอบ ไม่ ยังไม่มีคนขอนะเชอรี่ ตาจะหลับทุกคนจะไปนอนกันยังล่ะ <laughs> นอนหลับไปเลยนั่นทุกคนต้องขอบคุณพี่แพนนะคะ หนูงงมากคนบอกว่านอนไม่หลับแต่พอมาดูหนูหลับหนูก็งงเหมือนกัน มันดีหรือไม่ดีนะ เราดูแลตัวเองไปนะไม่ได้เชอรี่ ไม่ง่วงค่ะเพิ่ง1 ทุ่มพี่อยู่ที่ไหนคะจะลงแล้วเหรอครับ อีก ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ถ้าดูหนูไม่หลับ ฝันดีครับคนที่จะไปนอนนะคะไว้เจอกันใหม่ เอาไงดีทุกคน หรือไปเรามาเริ่มตานี่แล้วกันฉันง่วงแต่ดูเธอแล้วไม่หลับ ขอให้ขึ้นจริงๆนะ ปวดแก้มไม่พอหรอ ไม่ไหวอย่างนั้นนะคะโอเคค่ะพี่ประภาพี่อ้อ พี่แพนขึ้นมาร้องเพลงพี่แพนปวดตาทุกคนให้พี่แพนพักผ่อนก่อน ง่วงอยากดูก็อยากดู แม่อย่าเพิ่งไปนะแม่ยังไม่ง่วง เจเจชอบโหมดอยู่กับฉันก่อนอีกหนึ่งปอง หมดแล้วอะ จริงครับ หนูช่วยอะขอบคุณหนูเร็วพี่แพนหนูช่วยพี่แพน แม่รอลงพร้อมลูกนะหนูลงตี 5ที่เนี่ยตี 5ที่นี่ก็ 10 โมงที่ไทย ขอบคุณครับ ขอบคุณแบบไม่เต็มใจปะ พักค่ะ ในบอกอีก30 นาที10 โมงไทยหัวหน้าค่ะพรุ่งนี้ล่ะค่ะชีวิตไม่เหมือนนาฬิกาที่จะอยู่ได้ทั้งวัน คำคมว่าสั้น อีไม่กี่วันจะมีแล้วตื่นเต้นประเทศไทยจะมีรถไถ ตื่นเต้นเหมือนกัน ฟันสวยมาก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณกี่โมง 10 โมงไทยเรียกคนอยู่ไหม ละครเรื่องอะไรลูก ละครเรื่องอะไรแม่ สีผิวสวยมาก เมื่อก่อนหนูก็ไม่ใช่สีผิวนี้นะทุกคน มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะ อยู่กับใครก็เหมาะไปหมด จริงเหรอ พ่อเปลี่ยนแอคก่อน <laughs> สีน้ำผึ้ง ใช่ เมื่อก่อนไม่ใช่สีผิวเนี่ย หนูจะรอดูเนี่ยว่าถ้าปีหน้าหนูกลับไปไทยมันจะกลับมาผิวสีเดิมไหม
Since we last spoke. Tell me.
แต่ก็ชอบนะ ชอบนะ แต่ว่าแบบแค่งงว่าแบบว่าทำยังไง ตอนที่แบบพยายามทำให้ผิวสีแทน มันไม่แทนไม่มันกลับมาขาว แต่พอจะทำให้ผิวขาวกลับแทนงง ขออนุญาตอยู่ด้วยสักครู่ครับเหงาอุ๊ย ให้อยู่หลายๆคู่เลย ที่นี่ สองทุ่มสิบ ค่ะ สีนี้สวย กินแกงไตปลาเป็นค่ะ หนูชอบกินกับขนมจีน แป๊บหนึ่งนะคะ
And I'm stumbling back to bed all by myself. Don't need nobody else.
ค่ะพี่แพนมองแบบงงๆ และพี่แพนดูต่อไม่ปวดตาเหรอ
Carry on.
มีแพนจะทำค่ะ แต่ไม่รู้ว่ามีเวลาทำหรือเปล่าเลยอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะที่ไม่อยากจะทำมากเพราะว่าผมขาดผมเสีย ไอ้ตรงปลายที่หนูกัดไว้อะมันยังเสียอยู่เลยอะ หนูให้หนูร้องเพลงให้พี่แฟนฟังเหรอ หลับตาฟังครับ อุ๊ย ให้หนูร้องเพลงกล่อมไหมคะพี่แพน หลับตาฟังแต่ลืมตามาพิมพ์มันก็ต้องลืมปะ
And I'm stumbling back to bed all by myself.
แม่จ่องเป็นลูกสะใภ้แล้ว
Friends are drunk again, and I'm stumbling back to bed
แป๊บนึงนะคะ
myself again. I got nobody else.
ย้อมสีเข้มบำรุงผมก่อนจริงๆหนูย้อมสีดำแล้วค่ะย้อมเข้มแล้วก็เฟดอีกแล้วหนูก็ไปย้อมสีดำก็เฟดอีก เนี่ยมันก็เฟดกลับ โอ้ตอนแรกอะที่จะไปเชียงใหม่ใช่ไหมคะแต่ว่า ตารางงานไม่พอค่ะก็เลยต้องเอาวันหนึ่งอะไปทำงานซึ่งพอเหลือ2 วันก็ไม่ ได้ไปแหละเพราะว่ามันน้อยเกิน และพิมพ์ได้ไงคะ ทำสถานะดี ชอบที่ไม่สัน สูง157ค่ะ อะไรพี่แพนจะขอเพลงเหรอขอเพลง มาสิมาสิเดี๋ยวร้องให้ พี่ร้องให้หนูฟังเยอะแหละ ไว้อดเจอเลย บินมาลำปางหนูอยากไปหมดแหละถ้าหนูมีเวลาหนูพูดจริง ไฟมาดูฝนต่อค่ะ น่ารัก ขออนุญาตพี่แพนค่ะอย่าขอเลย ตัวน้อยมากครับพี่แพนตัวใหญ่แค่ไหนคะ มาภูเก็ตอยากไปมากภูเก็ตอะคิดถึงทะเลไทยอะ อนุสวัสดิ์เขาตื่นแล้วหนูยังไม่ได้นอนเลยอะ อีก5 วันเจอกัน ไปเที่ยวทุกที่เลยใช่ เดี๋ยว support ห้องพัก แม่ ไอ้ไปอะก็ไปได้แต่มันจะเหนื่อยไหมล่ะแล้วพ่อกลับมาเสร็จหนูก็ต้องทำงานต่อเลยอะ ถ้าพี่แพนคือขนาดนี้ก็ขึ้นไลฟ์เถอะ จิ้วจิ้วพี่แพนคือเก่งเลยนะพอพิมพ์ ใช่ค่ะเมษาปีหน้าค่ะ พี่แพนพิมพ์เก่งไหนบอกเปิดตา อย่าแกล้งพี่แพน หาดยาวฟรีครับมานอนคืนนึง คอนแทคเลนส์ไลน์ ที่หนูลง คลิปไว้ล่าสุดอะค่ะ2-3คลิปล่าสุดอะไปดูได้ในนั้น ร้องเพลงพี่แพนขอเพลงถามก่อนนะว่าขอเพลงอะไร อีก1 ปีจบค่ะอีกประมาณ9 เดือน5 วันค่ะแพ็คแล้วค่ะแพ็คต่อไปยังไม่เสร็จ ค่อยกลับมาอีกทีตอนกลับถาวรเลย แต่พอพูดจริงคือ มาสงกรานต์อยากเล่นน้ำด้วย ใครร้องนะเพลงเนี่ย หนูเป็นคนจังหวัดชลบุรีค่ะเกิดที่ชลบุรี ตอนนี้มันไม่สีดำใช่ไหมทุกคนแต่ตรงนี้สีดำนะ หาเพลงร้องซีหนึ่งแมท กระบี่ครับ วิ่งถือโคเพลิงแบบนับที่ปารีสใช่ไหมคะปารีส น้ำตาลเข้มน่าจะสวยใช่อยากไปทำน้ำตาลเข้มถ้าจะทำนะหรือไม่ก็ ไฮไลท์ไปเลยที่ยังไม่ได้ตัดสินใจทำเพราะยังไม่รู้ด้วยว่าทำสีอะไร ถึงไทยจะไลฟ์ที่สนามบินไหมหนูไม่น่าจะมีเน็ตแต่ว่า เบอร์พี่ผู้จัดการหรือว่าคนที่มารับอาจจะไลฟ์นะคะสักช่องหนึ่ง ผมหน้าไม้ก็น่ารักอันนั้นหนูตัดเองเลยนะ น้องหัวหน้าของคุณพ่อหรือคุณแม่คะ หนูไม่รู้อะเวลาหนูไปกับพ่อคนก็บอกว่าหนูน่ะ คนเขาแบบโอ้ยลูกหน้าเหมือนแม่แน่เลยพอไปกับแม่แบบอุ้ยหน้าเหมือนพ่อแน่เลยแบบเนี้ย หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน หนูหน้าไม่เหมือนใครเลยในครอบครัวงงปะ ชอบผลร้อนๆเพราะน้องหน้าคมฉันว่าจะต้องเป็นแพนด้าผ้าไผ่จริงๆแหละ ไปแล้วมันเอ้ยอีก13 นาที อีก3 นาที13 นาที ให้ลองขึ้นให้มองขึ้นไปบนฟ้า ต้อง search โอ้ เกิดราศีกันค่ะตัดแบบ butterfly มีพี่น้อง3 คนค่ะหนูเป็นคนกลางเนาะ เวลาเบื่อๆทำอะไร มันไม่มีเวลาให้เบื่อเลยอะสิ อยากเบื่อแล้วเหมือนกันตอนเนี้ยมันไม่มีเวลาให้เบื่อเลยอะ เป็นงอกด้วยใช่เป็นงอกด้วย ไม่ทันดูตอนบีเท สามใบเถาใช่ค่ะ เป็นสาวสามใบเถา คนเดียวเท่านั้นเลยฉันขอให้เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไป หายไป ชอบลุคที่ใส่ชุดเดรสสีดำเซ็กซี่ ไม่เหงานะคะหนูชอบอยู่คนเดียวอยู่แล้วอะ หมดทั้งใจแค่เธอไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยได้สัมผัสอีกเลย สดใสกว่าทุกวัน ต้นไม้และลำธารก็ยังดูสดใสไม่สู้เธอ โชว์ยิ้มไปหนึ่งที ยิ้มให้โลกนี้ที่กำเนิดเกิดเป็นเธอขึ้นมาให้ฉันได้เจอแม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน
เธอยังเป็นคนเดียวที่ยังคงอยู่
ในใจฉันไง
และเธอไม่ต้องทำทรงและใส ว่าการเวลาจะทำให้ใจของฉัน
เปลี่ยนผัน ยังเธออยู่ที่หัวใจ ให้เธออยู่ได้คนเดียวเท่านั้นฉันขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไป ใช่ค่ะหนูชอบแต่ว่านั่นแหละ รอให้แบบอะไรมันเข้าที่เข้าทางก่อน คนปวดตายังแอบฟังฝนร้องเพลง พี่แพนยังอยู่เหรอ อุ๊ย เห็นแหละ ไม่ส่งตั้งแต่แรกจะได้ไม่ร้อง เป็นนะตอบทุกคำถามเลยไม่กล้าพิมพ์ถามในด้อมค่ะ ดีใจวันนี้ตอบทุกคำถามเลย ถามได้ค่ะ แต่ปกติในด้อมหนูแบบว่าบางทีหนูไม่เห็นอ่ะ อีก10 นาทีใช่แล้วค่ะ ร้องเถอะครับหยุดๆจะได้ฝันดี และพี่แฟนจะฝันดีไหมคะ ฉันไม่เคยที่จะ พี่ให้พักผ่อนเป็นห่วง ฉันรักเธอเท่าครับ ฟ้าแสนไกล มากกว่านั้น รู้ว่าฉันรักเธอเท่าใด ของใครเธอ ปวดป่องและง่วง ตาจะบอดแล้วค่ะ พี่แฟนมาร้องให้แม่ๆฟังหน่อยก่อนนอน
คนตั้งมากมายเป็นหมื่นล้านคน
แต่เพราะอะไรที่เราสองคน ถึงได้มาพบกัน ถึงได้มารักกัน ในทุกวันมี14 ชั่วโมง
แสนล้านนาทีที่มันเลยหมุน
<coughs> ใครร้องอ่ะ
แค่วินาทีเดียว เพียงฉันได้พบ
เจออยู่ไกลที่ปลายขอบฟ้า ที่น้องฝนชอบเพลงนี้ ไม่มี เพลงช่วงนี้นะคะ วันนี้นอนกับแม่ครับ อุ๊ย เป็นลูกชายนอนกับแม่ น่ารัก ฟีลเด็กน้อยในอ้อมกอดของแม่ ให้กลายเป็นเรื่องจริง พรหมลิขิตหรือเปล่า
ที่เราได้พบมันบังเอิญจริงไหม
ไม่มีใครรู้ แม่ซื้อ
ใจแค่มีเธอ
สักยกไหม
ไว้
เพลงนี้อีกสักรอบ ไม่มาแล้ว ฉันก็ไม่รู้ทำไมเป็นเพราะอะไร ถามดาวได้ไหมแค่สักครั้ง รักที่ให้เขามากมายขึ้นทุกวัน เหมือนว่ายิ่งรักยิ่งไกล ถึงดึกคุณทุกวันเลยนะครับ หนูไม่เคยดุอะไรพี่แพรเลยนะ แล้วฉันต้องทุ่มเทใจสักเท่าไหร เพื่อให้เขาได้เข้าใจคนอย่างฉัน ฝันที่เล็กๆในใจว่าสักวัน ได้รักจะเป็นจริงแค่ไหน หรือว่าตัวฉันไม่มีสิทธิ์จะรักเขาได้อย่างเปิดใจ
และฉันมีคำถามที่ค้างใจ
อยากถามดวงดาวอีกครั้ง หากว่าฉันยืนยันจะรอและใจ <coughs> ไม่ท้อไม่คิดจะหวั่นไหว ไม่เหนื่อยล้าไม่มองหาใคร รอแต่เขาแค่เขาคนเดียวเท่านั้น ดาวจะยังยืนยันต่อฉันได้ไหมสัก มันคงไม่เปลี่ยนผัน และจะยอมทำทุกอย่าง จะมีไหมแค่สักวัน ฝันดีรอบห้องครับ ฝันดีค่ะพี่แพน พักผ่อน ขอให้ตาหายไวๆนะคะ จะได้ดูแลยายได้ ไม่อันนี้มาแล้ว เมื่อไหร่หมียูจะมา หรือฉันไม่ดีพอ พอให้เขารักได้ จะมีไหม เธอสักครั้ง ฝันที่เล็กๆในใจว่าสักวัน จะได้รักจะเป็นจริงแค่ไหน หรือว่าตัวฉันไม่มีสิทธิ์จะรักเขาได้อย่างเปิดใจ และฉันมีคำถามที่ค้างใจ อยากถามดวงดาวอีกครั้ง หากว่าฉันยืนยันจะรอและใจยืนยันจะรัก ไม่ท้อไม่คิดจะหวั่นไหว ไม่เหนื่อยล้าไม่มองหาใคร รอแต่เขาแค่เขาคนเดียวเท่านั้น ดาวจะยังยืนยันบอกฉันได้ไหมชัดๆว่าที่ฉันยังคงไม่เปลี่ยนผัน และจะยอมทำทุกอย่าง จะมีไหมแค่สักวัน ที่เขาจะรักฉันหมดหัวใจ บางครั้งต้องยอมรับความเป็นจริง แต่บางครั้งสิ่งไม่อาจจะทิ้ง ฉันจะไม่ยอมให้เป็นไป หนูร้องเพราะเหรอ เดี๋ยวก็ร้องทั้งวันทั้งคืนอีก โอเค last one ท่อนสุดท้ายแหละ แล้วนอน จบพอดี
อาจจะช้าไปหากเขาเริ่มมองหาใครปล่อยให้เขาไปมีเจ้าของเธอเองที่ต้องรักษาใจถ้าหากว่านี่คือเกมเธอควรจะสู้หรือควรจะถอยถ้าหาก
แต่ว่า
เกมฉันเลือกจะสู้แล้วจะไม่ปล่อยเพราะเท่าที่ฉันรู้มันจะมีด่านต่อไปและฉันจะสู้จนกว่าชนะต้องมีสักวัน
หากว่าฉันยืนยันจะรอและใจยืนยันจะรัก ไม่ท้อไม่คิดจะหวั่นไหว ไม่เหนื่อยล้าไม่มองหาใคร เหลือแต่เขาแค่เขาคนเดียวเท่านั้น ดาวจะยังยืนยันบอกฉันได้ไหมชัดๆว่าที่ฉันยังคงไม่เปลี่ยนผัน และจะยอมทำทุกอย่าง จะมีไหมแค่สักวัน ที่เขาจะรักฉันหมดหัวใจ จบ เสียงแหบแล้ว ทุกคนไปนอนเถอะดึกแล้วเห็นแบบว่าหลายคนบ่นว่าง่วง เอาไว้คุยกันใหม่ bye bye นะคะทุกคน love love เช่นกัน ขอบคุณนะคะที่มาดูกัน bye bye จุ๊บจุ๊บ ดาวเธอยังยืนยันบอกฉันได้ไหมชัดๆว่าเธอฉันยังคงไม่เปลี่ยนผัน เราเจอที่ไทยได้เลยครับเอาเสียงแหบพอดี พรุ่งนี้ <coughs> น่าจะไลฟ์ค่ะ แต่ว่าไม่ทราบเวลา bye bye จุ๊บจุ๊บอุ๊ย หลายคนยังดูอยู่เลย ขอบคุณนะคะ bye bye จุ๊บจุ๊บ เผื่อไปเจอได้เลยค่ะ บ๊ายบาย